โอ้โห dropper ไงฮะ แต่ไม่จำเป็นต้องใช้หรอก เรามันโหดอยู่แล้ว รถล้มเมื่อกี้นะฮะ โอ้โห รีโมท dropper แอนเลย ไขไม่แน่นเอง เดี๋ยวเดิน ลงเนินตรงวัดดีกว่า ขึ้นไปก่อนแล้วกัน หาอะไรถ่ายไปเรื่อยนะฮะ ใครเครียดจากการทำงาน ให้ป่าเยียวยาคุณ ไม่รู้ยุบหรือยัง โอ้ยหายหมดแล้วไปครับ คอร์สเบาๆ หันไปเรื่อย สนุกครับสนุก แล้วก็ไหลลงสนุกสนุกครับไปดู ว้าวน้ำ ล่องน้ำเยอะนะครับต้องระวังเลยแหละ ดูครับ ออก ว้าว ออกอยู่ครับซันตาครูซบราโฟล ครับ หลังจากลงแล้ว ก็ต้องขึ้นเนิน เนินนี้ก็เหนื่อยใช้ได้เลยนะฮะ ฟิล XC ครับ โอ้ แรงหน่อย โอ้ โอ้ถลายกิ่งไม้ ประมาทไม่ได้นะฮะนุ่น โอ้ ธรรมดาครับ